ครับผมวิวเพชรโกศลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชร
มันอยู่ที่เกตเพชรเลยเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ซ้อมครับอยู่นี่
ก็มีพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับวิว
23 ปี
เราสูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
11
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นน้องนะ
ใช่
เจ้าคัมแบ็กไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ใช่
แล้วเราได้ดูไหมน้องเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็ดูสื่อสารครับ
เป็นมวยสไตล์
เป็นมวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยว รอดูบนเวที
ก็ต่อยตามสไตล์ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ไขอีกทีเนาะ
ใช่
และล่าสุดนี้เราต่อยไปที่ไหนมา
ที่ไทยก็ที่ราชดำเนิน
ล่าสุดนั้นต่อยกับ
รณชัยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาแพ้คะแนนมากี่เดือนแล้วอันนั้น
ประมาณ 5-6 เดือน
5 เดือนที่หยุดไปเลยเนาะอันนี้เพิ่งกลับมา
ใช่ครับ
เลือกโอ้หยุดไป5-6 เดือนเลยเหรอหรือว่าไปขยับที่ไหนมาบ้าง
ไปต่อย ต่างประเทศ
ออกไปต่างประเทศมาไปต่อยที่
ใช่ครับ ญี่ปุ่น
เป็นไงบ้าง
แพ้มา
พ่ายแพ้อีก
ใช่ครับ
เรื่อง2ไฟต์ติดเลย
ครับ
แล้วก็มาต่อนี่ ที่ญี่ปุ่นนั่นเวทเท่าไหร่
ก็พอๆกันครับ
126นี่เลย
ใช่ครับ
ที่ไทยนี่ก็ 126แล้ววันนี้
ครับ
เรามาป้องกันแชมป์ด้วย
ใช่ครับ
คิดว่า แชมป์นี้จะอยู่ที่เข็มขัดอยู่ที่เราเหมือนเดิมป่ะ
ก็เหมือนเดิมครับไม่น่าจะพลาดแน่
คือไม่ประมาทด้วยนะ
ครับใช่
จริงถึงว่าจะหยุดไปนานแต่ไม่ไปไหนหรอกก็คืออยู่ที่ค่าย
ครับ
ก็ซ้อมปกติแหละ
ใช่ครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ไม่ได้หยุดไปเลยก็ ซ้อม
ก็ซ้อมปกติอะนะก็ซ้อมเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ใช่ครับ
ร่างกายก็ตัวเต็มร้อยแล้วตอนนี้สมบูรณ์แข็งแรง ไฟนี้พร้อมมาเอาแชมป์กลับไว้ที่เดิม
ใช่ครับ
เรียกว่าป้องกันแชมป์ได้แน่นอน
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ3 โลครับ
3 โลได้แล้วต่อยมวยไทยตอนนี้มาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ก็ ประมาณ200
200 บวกเนาะ
ใช่ครับ
เราคนจังหวัด
จันทบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝาก พี่น้องแฟนมวยครับวันนี้ก็ป้องกันแชมป์ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอันนี้ขอให้น้องโชคดีครับขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณครับผม
คัมแบ็ค ทีเค ยุทธนาครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
20 วันได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเค ยุทธนาครับ
ก็อยู่ที่โคราชเหมือนเดิมที่เดิมเราเลยใช่ไหม
คารานะ ครับ
ตอนนี้มีใครเป็นผู้ซ้อมไฟต์นี้
ก็มีรุ่นพี่หลายๆคนมา
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ 11ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60
เราหมดสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือมีหมัดมี
วันนี้เรามาเจอรุ่นพี่นะ
ครับ
เขามาป้องกันแชมป์ด้วย
ใช่
คิดว่าวันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินไปเรื่อยๆครับเดิน
ก็ชิดติดตัวเลย
ครับผม
แล้วเราได้ดูไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ถ้ามวยฝีมือครับพี่
แล้วไม่เคยต่อยกันเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับผม
แล้วเขามาป้องกันแชมป์ด้วยเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เข็มขัดเส้นนี้เราจะเอาเข็มขัดเนี่ยมาไว้ที่เอวเราได้ไหม
ก็น่าจะได้ครับ
ความมั่นใจเต็มร้อยเลย
ครับผม
วันนี้เบลก็พร้อมมาเพื่ออันนี้เลยเต็มที่เลยเคยมาชิงเข็มขัดช่อง
ครับ
7ยัง
ยังครับ
อันนี้ไฟแรกด้วยเส้นแรกด้วย
ใช่ ครับ
ก็กะว่าวันนี้เอาไปแน่นอน
ครับ
และอย่างล่าสุดเราต่อยไปที่
แต่ไปที่ช่องเจ็ดครับ
ช่อง 7ที่นี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับพรเสน่ห์ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะ
ชนะ
ไปครับ
ไปวันนั้นเวทเท่าไหร่นะที่ต่อยกับพรเสน่ห์
126
เราอยู่ก็คือเวทนี้เลย
ครับ
วันนี้ก็เลยได้มาชิงแชมป์เลย ไฟนี้ร่างกายเราเป็นไง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
อาการบาดเจ็บอะไรไม่มี
ไม่มีครับ
วันนี้เรียกว่าเดือดใจนี่พร้อมเต็มที่เลยพร้อมเอาเข็มขัดเต็มที่
ครับผม ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโล
ก็คุมมาได้2-3 โลได้
3 โลได้แล้วต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ก็70-80ได้ครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านเลยนะ
ครับผม
เอานี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ